เอ โอเค ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผม ทำเองนะครับ เอ่อ มีห้องเล็กๆอยู่ที่นี่ก็เลยรีวิวบ่อยๆ ช่วงนี้ก็ กลางๆตุลาครับผม วันที่ยี่สิบสองตุลา <laughs> จำวันไม่ได้ โอเค ยาม โพเพนะครับของ อาคารชุด เดอะ พาโน ชั้นเก้า สระว่ายน้ำเป็น Infinity นะครับ นี่ก็ฝนเพิ่งตกไป แล้วก็ มีคนว่ายน้ำอยู่ เราจะไม่ถ่ายคนว่ายน้ำนะครับ <laughs> นี่ ห้องผมก็จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อีกนิดเดียวครับ เฟอร์นิเจอร์ลงและเหลือซื้อทีวี ตู้เย็นนะครับ ม่านติดแล้วด้วย นี่ครับ Infinity Pool